กล้องนั้นอย่าแบตแบตอย่าหมดนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะ welcome to Puppy Bandicoot Channel นะฮะ อยู่กับรีวิวไปเรื่อยนะครับ ซึ่งไม่ได้ทำสักนานเลยนะฮะ เช่นเดิมครับผมก็จะมารีวิวแกะกล่อง ซี ดี bnk48 นะฮะ แล้วก็เป็นบัตร Two Shot เหมือนกัน ที่ผมจะไป Two Shot นั่นก็คือเชอปานั่นเองนะครับ จะมาเปิดนะครับเป็นอัลบั้มที่เท่าไหร่ว่าจำไม่ได้นะฮะนะฮะ ชื่อว่าวาตุระนะครับ ซึ่ง center เป็นเอ่อ เอ่อเอ่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแปะรูปให้นะครับ เพราะว่าผมเอ่อไม่ค่อยติดตามเมมรุ่นสองเยอะเท่าไหร่รู้จักเป็น คนๆนะครับ ไม่ได้ทำแบบนี้นานนะฮะ ก็จะมาเปิดกล่องนะครับ ในอัลบั้มวาลุตะนะฮะ เป็นเพลงคล้ายๆอ่ามนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนี้นะฮะ มาดูว่าผมจะได้ photo set อะไร คือตอนนี้ผมก็รู้สึกยินดีกับเชอปางนะครับ ตอนนี้ที่เชอปางได้ขึ้นแท่นนั่นเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ในการควบคุม stage การแสดง stage ของ theater BNK นะครับ ควบคุมการแสดงของรุ่นสามนะฮะ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของเชอปางเลยก็ว่าได้นะครับ ผมเองก็รู้สึกยินดีกับเชอนะ ที่ได้แบบไปจุดสูงสุดในชีวิตของเธอแล้วนะ เอาละเปิดกล่องแล้วนะฮะ คัตเตอร์แบบขึ้นสนิมเยอะมากเลยนะฮะ มาดูสภาพสินค้านะที่ผมได้ส่งทุกครั้ง ทุยยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะครับ ตอนนี้ยอด sub ผม หนึ่งพัน แล้วนะ เย้ อยากให้คุณผู้ชมติดตามช่องผมเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะได้สร้างรายได้ แล้วก็อยากให้ยอดวิวและระยะเวลาการดูคลิปของผมอะมันเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่าผมอยากได้ตังค์มากเลยตอนนี้ YouTube จริงๆก็หวังอยู่นะที่อยากจะได้รายได้นะฮะ เอาละครับ เปิดมาแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะ แน่นอนใส่ เป็นอัลบั้มนะ มันเป็นอัลบั้มใส่แพ็คหนาอย่างนี้นะฮะ กล่องมันก็ทิ้งไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้กล้องโทรศัพท์นี่ในการถ่าย รีวิวสินค้านะฮะ นี่นะฮะคือหน้าตากล่องแพ็คนะฮะ เห็นชัดไหมฮะ มันมันจะเป็นอ่าห่อด้วย อ่า ฟอยอ่าฟอยล์กันกระแทกนะฮะ หลายชั้นนะฮะ เดี๋ยวจะมาเปิดกันนะฮะ นี่นะฮะ หน้าตาของอัลบั้ม Warota People นะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้แกะไอ้ฟองกันกระแทกเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาดูหน้าปกกันนะฮะ นี่คืออัลบั้ม Warota People นะฮะ เป็นอัลบั้มเซตซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองพันสามร้อย ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว นานครับ ผมรอนาน เนื่องจากติดโควิดด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องกันนะฮะ แกะกล่องกัน แกะมือเดียวมันลำบากนะ ลองแกะดูนะฮะ โอ้โห ติดนี่ คัตเตอร์มา นี่คัตเตอร์ขึ้นสนิมของผมนะฮะ เปิดนะฮะ อืม โอเค คืนนี้เพิ่งได้สินค้านะ เพิ่ง เพิ่งมาได้สินค้าอันนี้นะนะฮะ อัลบั้มที่สองมาก็เป็น เออ ไม่ใช่ เป็นซิงเกิลที่โมบายเป็น center มานะ ก็คือซิงเกิลที่ชื่อว่าดีอะนะฮะ เดีย เดียมันเดียอ่ะอ่ะอ่ะเป็นไรวะเนี่ยกู แกะมาแล้วนะฮะ หน้าตาซอง อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ นี่หน้า หน้าตาซองเป็นอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่นะฮะ โอ้โห ใหญ่มากเลยฮะ ใหญ่จริงๆเลย ก็จะมาเปิดด้านในกันนะฮะ คือเขาห่อแพ็คมาอย่างดีนะ ก็ใช้ได้อยู่ แพ็กเกจจิ้งนะฮะ ห่อมาดีก็คือการกระแทก มาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ นอกจากจะเป็น photo set กับไอ ตั๋ว two shot กับเชอปางนะฮะ ไม่รู้ แต่ก่อนเนี่ยไอการ two shot นะครับ มัน เลื่อนมาเป็นเดือนเมษายนนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กเด็กนักเรียนจะติดสอบในเดือนเมษากันทั่วประเทศนะ จึง Official หรือครูปิงเนี่ยครูปิ๋มเนี่ยก็ได้เลื่อนไป ผมว่าน่าจะเลื่อนเป็นเดือนพฤษภาคมนะฮะ ก็มาดูกันว่าเราจะผมจะสามารถไป two shot กับเชอปางได้หรือเปล่านะครับ เราจะมาเปิดกันดีกว่านะฮะ <coughs> โอ้ยขออภัย เปิด อืม เปิดมาแล้วนะฮะ อืม ก็คือแบบมันเป็นมันเป็นแพ็คเลยก็ต้องเก็บไว้นะฮะ มันเป็นหน้าตาอย่างนี้ แต่มันแต่แบบแพ็คเดี่ยวแน่นมากนะฮะ เอาละครับ มาดูตรงนี้กันนะฮะ นี่เห็นไหม เห็นนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะคือหน้าปกนะฮะ แล้วก็มีเอ่อ เอ่อกระดาษอะไรสักอย่างมันแสง แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นพวกอ่า ชื่อเพลงนะครับในอัลบั้มวาลุตะนะครับ แล้วก็เปิดออกมานะครับ มันก็จะเป็นพวกอ่าซีดีอย่างนี้ เห็นไหมครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เปิดออกมาก็จะเป็นซีดีวารุตะสอง disc นะฮะ ก็จะรวมเพลงในอัลบั้มวารุตะลงไปด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีหนังสือนะครับ หนังสืออย่างนี้มา วารุตะ หนังสืออย่างนี้มานะฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะมันอาจจะกลับด้านมานะขอขอขอให้ด้วยนะฮะ ในกล้องนี้เห็นไหมครับนี่ฮะ <coughs> แถมหนังสือมาเป็นหนังสือ การแนะนำตัวสมาชิกวง บี เอ็น เค นะฮะ แล้วก็จะเป็นเบื้องหลัง อะไรอย่างนี้นะฮะนี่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 อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะฮะ โอเคก็ ก็เก็บไว้นะผมชอบผมก็เก็บไว้ นี่รูป เอ็ม วี ประจำนะก็ตอนแรกฟังก็รู้สึกงงงงงวยนะฮะ คือกระแสเพลงมันไม่ค่อยบูมเท่ากับคุกกี้เสียงทายนะฮะทราบปรากฏการณ์ไม่ได้แล้วแต่ก็ยังเพาะอยู่ยังฟังได้อยู่ นะครับ เอาละใส่มาแล้วนะแล้วก็พับเก็บเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ส่วนตรงนี้อ่าอันนี้มาเป็นพวกอ่า ซีดีในเพลงอัลบั้มอยู่ในนี้นะครับทั้งหมดเพลงวอลตะนะครับมันก็จะมีเพลง list รายการเยอะเลยนะฮะ ดูถึงรุ่นหนึ่งรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นสองด้วยนะครับแล้วก็เพลงนี้นะฮะอ่าไม่ใช่เพลงโอ้ยกูเบอร์เนี่ยกูกินอะไรมาไม่รู้โอ้ย อ่า photo set หล่นมาแล้วนะฮะผมยังไม่รู้ว่าเป็นของใครนะฮะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสมุดนะฮะ วอรุตะนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ โอเคเปิดมานะครับมันก็จะเป็นพวก photo set ไออัลบั้มขนาดย่อยมัน ก็มีสมาชิกใน member ที่แสดง เอ็ม วี วาโรตะอะไรอย่างนี้นะฮะ รุ่นสอง ผมก็ขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้ติดตามรุ่นสองก็ไม่ได้รู้ชื่อรุ่นสองมากมายนะอันนี้นิว นี่นะฮะนี่นี่เห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นไหมครับนี่นี่สองกล้องเลยวันนี้ผมมีสองกล้องนะจะใช้ไม่เงินคุ้มไม่ค่าเลย นี่นะฮะนี่เป็น photo set เห็นไหมแล้วก็มีนี่ด้วยอะไรวะ เหมือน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 มีรหัสซ่อนอยู่ให้เราขูดอะไรอย่างเงี้ย เปิดไปครับเปิดไปโอ้อันนี้รุ่นสามนะชื่อว่า เอ่อจำไม่ได้แล้วโมเน่ชื่อโมเน่ถ้าจำไม่ผิดคนเนี้ย โอ้เป็น Star Wars เลยนะฮะ Star Wars bnk นะฮะโอ้ โอเคครับนี่ก็คือเป็นตอนแรกผมเข้าใจนะผมเข้าใจว่ามันเป็นอ่าสมุด บันทึกโน้ต <laughs> อะไรอย่างนี้แต่มันเป็น photo set เล็กๆเล็กๆนะครับเอาละครับผมก็จะมาถ่ายวิดีโอกันนะฮะแบบว่าไม่ใช่ถุยมาจะเปิดอ่า photo set กันนะฮะอันนี้นะครับ มาดูกันมารูปแรกเป็นอะไรนะสาม สอง หนึ่ง อันนี้เป็น photo set ที่ คือใครวะ รูปนี้ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวรูปนี้เดี๋ยวผมแปะชื่อให้นะฮะก็ได้มาน่าจะเป็นรุ่นสามนะครับโอเค เปิดซับมันออกนะฮะแล้วก็ต่อไป ขอได้เชอปางนะฮะก็ยังหวังอยู่ ยังนึกถึงอดีตที่ผมเปิดในอัลบั้ม River นะครับที่ออนเป็น center แล้วผมได้รูปเชอปางเนี่ยผมกรี๊ดแตกลั่นบ้านเลยอยากให้เป็นอย่างนั้นนะ สามสองหนึ่ง มาแล้วนะฮะโอ้รุ่นสามนะฮะ ชื่อ พระปริมปินปินทุปินปินปิน นะฮะ นี่ก็จะเป็นเซตอย่างนี้มัน ก็เป็นการ์ดที่มันสะสะท้อนแสง มันก็เท่ไหมมันก็เท่นะครับแต่ว่าแฟนคลับหรือว่าโอตาส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยชอบกันเพราะว่าออกแบบออกมาไม่ค่อยจะน่าสวยหรือดึงดูดเท่าไหร่นะฮะ ก็คือจะออกแนวธีมอวกาศนะก็ตามที่เห็นนะผมก็มี photo set อันนี้เป็นของอัลบั้มนี้วาโรตะก็คือรุ่นสามชื่อปรินอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะแนบเสียงไว้ให้พูดอ่านไม่ถูกขออภัยอย่าด่าผมนะอย่าด่าผมนะแล้วก็อีกคนนึงชื่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะแปะชื่อให้นะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมนะสำหรับคลิปการเปิดกล่องเอ่อการเปิดกล่องวาโรตะนะครับวาโรตะ นะครับแถม photo set อย่างนี้มาด้วยนะครับก็ดีไหมมันก็ดีนะฮะก็เก็บเป็นคอลเลกชันของผมผมตอนนี้คอลเลกชันของผมเนี่ยขาดสิ่งสิ่งที่หนึ่งนะฮะก็คือไอกาตาต้าอยากจะได้เจอเธอ ตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ที่ สามพัน ไม่ก็ สองพัน อาจจะขึ้นเป็นหลักหมื่นแล้วก็ได้ ก็คืออยากจะอยากจะได้อยากจะเก็บสะสมอยู่นะฮะก็เป็นแฟนคลับวง บี เอ็น เค อยู่แต่ช่วงนี้คือมันรวมกับโควิดด้วยนะครับก็ทำให้งานต่างๆอีเวนต์ต่างๆของวงเนี้ยมันล่าช้าทั้งวงอ่า บี เอ็น เค แล้วก็ ซี จี เอ็ม นะฮะถูกไหมวะเออ นะครับแล้วก็ในเพลงซิงเกิลใหม่มาเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเองนะครับโดยไม่ได้เอามาจากเนื้อร้องจากญี่ปุ่นมานะครับก็คือเพลงมะลินะครับยังไงคุณผู้ชมก็ไปฟังด้วยนะฮะเพราะไพเราะเหมือนกันนะครับโอเคครับก็คุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคลิปรีวิวไปเรื่อยนะครับส่วนใหญ่จะออกธีมแนว บี เอ็น เค ซะส่วนใหญ่แล้วนะฮะโอเคครับเดี๋ยวจะไปเอารหัสเนี่ยไปใส่ในแอป B App แอป I am หรือ บี เอ็น เค เนี่ยเราจะได้ตั๋วมานะครับ ยังไงก็ขอคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะแนบคลิปต่างๆไว้ให้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ผม puppy bandicoot Channel ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย